ทุกคนคะอันนี้หลังจากทำ XERF เสร็จนะคะ ก็เนี่ยแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีคนอยากทำด้วยค่ะ ก็เลยต้องทำให้นางนะคะ
คือเห็นเขาชอบมากครับก็เลยต้องทำตามไปแหละ ยอมไม่ได้
ไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆ คือแบบว่าไม่มายาชา เดี๋ยวไปดูนะคะ
โอเคโอเคต้องพิสูจน์พร้อมทำ XERF นะครับผมจะมาทำ XERF ต่อจากคุณหมอมะเหมี่ยวนะครับดูซิว่ามันไม่เจ็บจริงไหมและผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ทำ XERF เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆอ่ะมันก็ไม่เจ็บอย่างที่เราคิดนะแต่บางทีก็รู้สึกบ้างตรงกรอบหน้าคือมีจี๊ดๆบ้างแต่ ผมว่ามันชิลมากเลยอ่ะแล้วก็หน้ามันดู
แต่ว่า
firm ขึ้นอ่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ละหมอสันจะผิวบางอาจจะรู้สึกจี๊ดกว่าหมอมะเหมี่ยวนะ
อืม
ใช่มันแล้วแต่คนด้วย
ใช่ขึ้นอยู่กับคนครับแต่ผมว่าทุกคนก็อ่ะอย่างผมผิวบางคุณหมอเหมียวผิวหนากว่าผมเลยก็ทุกสบายหมดเนาะ
ใช่
จริงๆมันก็ไม่เจ็บมากแล้วก็รู้สึกว่ากรอบหน้ามันคมขึ้นนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ดีมากเลย
เลยอะคม
โอเคสำหรับใครนะครับที่อยากลองโปรแกรม XERF นะครับก็เจอกันได้นะที่ Chalita Clinic เวชกรรมนะครับแล้วเจอกันนะครับ